คือ แข้งตัวนี้เป็นแข้ง มีคนถามว่าทำไมหน้าตาเหมือน billet มันคืองานฉีดขึ้นมานะครับผมเป็นหน้าตาเหมือน billet คือเลยอัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งเหมือน billet ทุกอย่างส่วนแข้งนี้อ่าตรงที่ผมบอกครับเพื่อนๆว่าถ้าสมมติว่าเราพลาดทะลุ ผมว่ายังไงก็ไม่ทะลุแข้งตัวเนี้ยแต่เพื่อนๆดูแข้งเดิมของเรา จากสองนิ้วนะมาดูเหลือนิ้วเดียว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมแล้วก็ผู้คนที่ชอบหมดรถเพื่อนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Plum racing คนเดิมนะครับผมอ่าคือช่วงนี้ที่หายไปนานไม่ใช่อะไรครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังเตรียมโปรเจกต์คือต้องเอาเครื่องเปียกไปแข่งนะเพราะว่าเปียกได้ทำการบอกว่าพี่ครับเอาเครื่องมาคืนผมได้แล้วครับแต่ว่าก่อนเอามาคืนเนี่ยช่วยเอาเครื่องไปแข่งก่อนนะครับผมอยากดูโอเคครับเปียกได้ครับได้ครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแข้งอันนี้คือของรถผมเองนะเพราะว่าผมจะเอาเครื่องมาคืนเปียกแล้วผมว่าจะต้องขึ้นรถผมเองโอเคก็คือวันเนี้ยผมจะรีวิวแข้งให้เพื่อนๆดูนะครับมันมีแข้งใหม่ตัวหนึ่งที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลยนะผมผลิตมาแค่สามร้อยคู่แล้วผมเป็นหนึ่งในสามร้อยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแต่ไหนๆก็จะรีวิวแล้วขอแอคก่อนแล้วกันนี้ท่อผมรอเครื่องคืนเปียกผมจะใส่ท่อไปนี้โอเคนะครับมาดูกันนี่ นี่ก็คือแข้งของเต้พิษณุโลกหรือที่รู้จักกันก็คือ KDR Shop นั่นเองนะคุณดูอ่าก็มามามานั่งก่อนมาดูก่อนนี่ ก็คือ แข้งตัวนี้เป็นแข้ง มีคนถามว่าทำไมหน้าตาเหมือน billet มันคืองานฉีดขึ้นมานะผมเป็นหน้าตาเหมือน billet คือเลยอัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งเหมือน billet ทุกอย่างส่วนแข้งนี้คือแข้งเวฟเก่าผมนะครับก็จะบอกว่ายังไงดี คือแข้งตรงเนี้ยผมว่าจริงๆผมมาทำมาใส่ทำมาใส่รถผมเองนี่แหละแต่ดันแข้งไอ้ KDR ดันเสร็จพร้อมอ่าดันมาพอดีมันก็เลยแบบเสร็จคู่กันทีนี้ผมก็เลยแบบเลือกไม่ถูกเลยจะใส่ตัวไหนก็เลยซื้อมาสองอันเลยนะครับคนดูอ่าก็นี่นะครับจะเป็นแข้งเวฟแท้นะครับถามว่าแข้งตัวนี้ทำอะไรไปบ้างแข้งตัวนี้นะครับผมก็จะมีการเชื่อมดามตรงนี้นะคนดูเชื่อมดามล่างแล้วก็เวลาเราล้วงปอกเยอะๆนะครับเป็นแบบคุณดูเห็นปะเรา เขาเรียกอะไรนะควักรูแข้งเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ตรงเนี้ยทะลุพอทะลุเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเชื่อมแล้วกัดออกนะคุณดูอ่าเชื่อมดามกัดออกนะครับผมก็แข้งดามตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวจะประกบเข้าเข้าหากันแข้งดามตัวเนี้ยถ้าถามว่าทำอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคืออันนี้ผมเอาคร่าวๆนะที่ที่ผมแบบว่าทำไปแข้งนะถ้าเราหาซื้อมือสองมันก็อยู่ประมาณพันห้าส่งไปดามหัวดามล่างอย่างเงี้ยก็จะตกอยู่ประมาณอีกสามพันห้าคู่นี้ก็น่าจะตกอยู่ประมาณห้าพันนะคุณดูอ่าก็ทำตาร์ทมือได้เหมือนเดิมแล้วก็หน้าตาแข้งสัมผัสก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคล้ายๆแข้ง billet นั่นแหละอ่าแล้วก็นี่ทำหลบไดตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราดามแล้วเราก็พร้อมใส่ไดส่วนฝั่งนี้เราก็เดินรูน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมอ่าก็ให้ดูครับผมเราพอกเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้เดี๋ยวมารีวิวเจ้าแข้ง KDR กันต่อเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าระหว่างแข้ง KDR กับแข้งดามผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะครับอ๋อโอเค แข้ง KDR มาถึงก็เห็นเลยใช่ไหมหน้าตาความแตกต่างกันก็จะไม่เหมือนกับแข้งเดิมเลย ไม่เหมือนสักจุดอะเอางี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะไม่มีการเชื่อมนะผมจะเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันมา แล้วก็ทุกตรงนี่คือหนาหนาหมดนะเพื่อนๆ ตรงนี้ดูแกนสเตอร์ดีอย่างเท่เลย แกนสเตอร์เท่จัดนะครับ ก็ตรงไหนที่เขาเติมเนื้อได้นี่เขาเติมหมดเลยนะนี่ อันนี้คือยังไม่ได้แหงนแหงนด้านแข้งให้ดูนะ คือให้ดูตรงเนี้ย อย่างหนาสองนิ้วได้ อันนี้กี่นิ้วอะ สองนิ้วเหมือนกัน โอเคสองนิ้วเหมือนกันเว้ย นี่ดูข้างใน ข้างในนี่คือโอ้โห ข้างในนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนที่เราสั่งเราสามารถสั่งได้ว่าเราจะเป็นลูกปืนแดชหรือลูกปืนคลิกนะครับผม ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบอ่ะเออส่วนตรงนี้โอ้โห สองนิ้วเลยเหรอ หนามากเลยเนี่ย ใครทำรถที่แบบว่ายังไม่เก่งหรือเซ็ตกำลังอัดไม่ดีทะลุนี่ ผมว่ายังไงก็ไม่ทะลุอ่ะสองนิ้วอ่ะหนาจัดหนาจริง ก็ตรงนี้นะครับผมแข้งเนี่ยถ้าเราใส่ข้อเหวี่ยงโตร้อยสิบก็คือสามารถใส่ได้ เพราะว่าทุกอย่างเขาเป็นเหมือนแข้ง billet หมดนะครับใหญ่มาก แล้วก็สำหรับใครที่เป็นเพื่อนๆรถสตาร์ทเท้านะครับ ตรงนี้คือเขาทำมาหนาแล้วหนามากอ่ะแข็งแรงทนทาน ผมว่าหมดปัญหาเรื่องอ่าเกียร์แตกนะครับผมสามารถใส่สตาร์ทเท้าได้อ่า ส่วนฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางประกบ ฝั่งนี้ก็ หน้าตาก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับผมน้ำมันเครื่องนี่ผมว่าน่าจะใช้ประมาณลิตรนึงได้นะเพราะว่าแข้งมันใหญ่มากก็ตรงนี้ก็เดินใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะผมกัดมาดีหมดทุกอย่างนะไม่มี ไม่มีให้ให้ติเลยอะว่าแบบแข้งตัวนี้แบบคือพร้อมใช้งานแล้วนะคือเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคือผมซื้อมาใช้เองอะแต่ผมว่างานเขาโอเคสมราคาคู่นี้ก็อยู่ประมาณเอ่อรู้สึกจะ หกพันเก้าร้อย บาทนะผมที่ผมซื้อมา หกพันเก้าร้อย ก็ ให้ดูความหนา เนาะหันด้านแข้งไปให้มันเหมือนกันมันจะได้ดูง่ายๆเนาะอ่ะอันนี้ดูความหนาด้านล่างนะเพื่อนๆแล้วก็ดูความหนานี้มันจะเป็นเนื้องานชิ้นเดียวกันนะครับมันจะไม่แบบว่ามองอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นว่าเราเชื่อมพอกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาข้างในมาเปรียบเทียบให้ดูเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย ก็เอาเป็นด้านด้านเดียวกันมามารีวิวให้ดูเลยอ่าโอเค อันนี้คือแข้ง KDR อันนี้คือแข้งเดิมที่ดามนะผมก็ดูความหนาตรงที่ผมบอกครับเพื่อนๆว่าถ้าสมมติว่าเราพลาดทะลุผมว่ายังไงก็ไม่ทะลุแข้งตัวเนี้ยแต่เพื่อนๆดูแข้งเดิมของเรา จากสองนิ้วนะมาดูเหลือนิ้วเดียวอันเนี้ยยังมีโอกาสทะลุจริงๆผมที่ผมเห็นมาดามไม่มีใครรอดนะถ้าไส้แตกมาคือยังไงก็ก็ทะลุอยู่ดีแต่เนี้ยคือยังไงก็ไม่ทะลุอ่ะโหมันมันหนาเกินนะแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับความโตที่ผมบอกอันเนี้ยใส่ข้อเหวี่ยงโตร้อยร้อยสิบได้ส่วนอันเนี้ยผมว่าไม่ได้อ่ะอันนี้ได้เต็มที่น่าจะได้ประมาณร้อยเจ็ดร้อยหกนี่ก็น่าจะแน่นแน่นแน่นไปหมดละแล้วก็ช่วงพวกเกียร์นะครับเหมือนผมที่ผมดูจากตาเปล่านะจริงๆมันต้องมีเครื่องมือวัดหน่อยแหละผมรู้สึกว่าเขาขยับไปหมดแล้วนะเพื่อนๆขยับเกียร์ขยับอะไรตรงนี้เห็นปะคือทุกอย่างมันน่าจะขยับออกหมดแล้วแหละขยับ clearance ใหม่นะครับคุณดูก็ เรื่องความหนาไม่ต้องพูดถึงเลยคือหนามากดูดูทุกจุดดิเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ย นี่เอางี้เนี่ยเอาเปรียบเทียบแค่ตรงนี้นะ โอ้โหคนละเรื่องเลยหนาเตอะหนาเลยอ่ะอืมก็เพื่อนๆก็เป็นเพื่อนๆก็เลือกเลือกกันดูนะครับว่า คือเอางี้ดีกว่าเอาเอาอันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะใครที่จะเหมาะใช้แข้งนี้แล้วใครที่จะเหมาะแข้งนี้คือบางคนอ่ะผมเข้าใจว่างบเพื่อนๆอ่ะไม่ถึงถ้างบไม่ถึงนี่แข้งตัวเนี้ยตอบโจทย์ละแค่เอาแข้งเดิมเราส่งไปดามแต่บางคนแบบระดับสุลต่านเลยแบบว่านี่กูสุลต่านจัดก็จัดแข้งนี้ไปเลยสำเร็จรูปพร้อมใส่แต่บางคนนะเอานี่เอาถึงความจำเป็นบางคนอ่ะทำรถไม่ข้ามลูกเจ็ดสิบแต่อยากใส่แข้งนี้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่มันเกินความจำเป็นนึกออกปะเออคือบางคนทำแค่เจ็ดสิบนี่แข้งนี้ก็ตอบโจทย์แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปเวอร์วังมากครับเพื่อนเพราะว่าคือผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมทำรถมายิ่งมันใหญ่แค่ไหนเราก็ต้องหาข้อมูลเหนื่อยนะเพื่อนๆคือถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้วแบบเจ็ดสิบชักเจ็ดมันก็แรงแล้วใช่ไหมอาจจะขยับไปเป็นเจ็ดสองชักเจ็ดโอเคได้แต่ถ้าแบบจะกระโดดไปเป็นเจ็ดสี่เจ็ดหกผมว่ามันต้องไปหาข้อมูลแล้วของมันต้องทำใหม่ทั้งตัวนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเฮ้ย ทำต่อได้เรื่อยๆเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพัง up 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 ขึ้นเรื่อยๆจริงๆอย่างนั้นน่ะเหนื่อยแต่สมมติว่าเรามีข้อมูลเจ็ดสิบแพ็กเกจเราระเบิดเราพังเราก็ประกอบใหม่ก็เป็นเจ็ดสิบแพ็กเกจมันก็จะแรงเหมือนเดิมนะเพื่อนก็จะประมาณนี้สำหรับแข้ง KDR ก็จะมารีวิวให้เพื่อนดูคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมใครสนใจก็รอล็อตสองแล้วกันนะเพราะล็อตแรกมันมีแค่สามร้อยคู่อ่ะแกผลิตออกมาแล้วเต็มหมดอ่ะก็โชคดีที่ผมทันหนึ่งในสามร้อยคู่ได้มารีวิวให้เพื่อนนะครับใครที่สนใจล็อตสองก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซตัวแทนแกให้แกให้ซื้อที่ตัวแทนนะไม่ได้ซื้อที่แกนะเพื่อนๆโอเคครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับแข้งซิ่ง KDR แล้วก็แข้งดาม Plum racing ฝากไปให้คลิปไปละบ๊ายบาย